สวัสดีครับพี่น้องป้องไป <laughs> วันนี้มาตามติดชีวิตขแมสาวสะใภ้ขแม จะกินอะไรบ้าง นี่สะเดาสะเดา เอ๊ะนี่นี่นี่อะไรนี่อะไร นี่ยังนี่ยังนี่ อะไรนะเขาเรียกอะไรเมื่อกี้นี่ ดอง
ตอกกี้
ตอกโอ้ตอกโอ้ยบอกอย่างนะตอกตอกกี้
ต๊อกกี้ ต๊อกป๊อกกี้ ป๊อกกี้เหรอ
ได้ได้ได้ผัวเขมรกี่ปีแล้วผัวเขมรได้ได้กี่ปีแล้วผัวเขมรนะ
เฮ้ยไปพูดหน่อยดิไปไหนวะไปแล้วนี่หว่าเออไปแล้ว
อย่าไปสัมภาษณ์
ผัวเขมรกี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมา พูดได้สักคำไหม มุฮัมมัดทางงานจุกเนียจุกะจุกะจุกะ นี่พี่น้องว่าหลายนี่พี่น้องว่าพี่น้องว่า เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี มาหลายหลายมื้อนี้ครับเนี่ย เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย เอฟ ซี มามาเบิ่งสะใภ้ขแม เคยพอถ้าสะใภ้สะใภ้เกาหลี ซอสะใภ้เกาหลีมานี่นกสะใภ้ขแม
โอ้ที่อยู่ตรงกระไดที่หอจุ
ก็แม่แบบ
ไม่ไม่
ทำอะไรกันตรงนี้ ลงก็ลงทำไม
เฮ้ยมีชื่ออยู่
อ๋อจุกไหมอันนั้นเรากินลูกนู้นดีกว่ามีตั้งสามลูก
มีชื่ออยู่
เหมาเหมาตรงนั้นเลยทั้งหมด
หนูเหมาข้างบนอ่ะบนหลังคา มีประมาณสี่ห้าลูกอ่ะหนูเหมา
อ่ะกินลูกเดียวหนูกิน
ใครขึ้นไปเก็บ ใครจะเสียชีวิต ไม่ใช่กูหลังคาพังไป ไม่ได้ อันนี้หนักกว่านั้น
ไม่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 เป็นไรเดี๋ยวให้ยายจุกขึ้นไป
ไม่
จะได้
เสียงอะไร
เสียงอะไรหลังร้านอ่ะ
อ๋อกูจะบอกว่างู มึงเคย มึงเห็นคลิปนั้นไหมที่งูเลื้อยอยู่ข้างบ้านกูว่าตรงนั้นแหละ
เฮ้ยปับปับใช่เหรอ
ใช่วันนั้นมันเลื้อยอยู่ตรงนั้นหน้าร้านหนูเดินกลับมาคนเดียว
ใช่น่ารักน่ารัก
ตัวอะไรเหรอ
งูอะไรวะ
งูไหน
งูเลื่อมๆเลยตัว
เผลอๆในในสวนนั้นน่าจะมีตัวใหญ่เท่า
วันนั้นเจองูเขียว
ใช่มีมีทุกวันเลย
เนี่ยตัวเท่ากระบอกอันนั้นน่ะ
นี่นะ
นู่นนุ่นไม้อ่ะ
โอ้ยใหญ่อยู่เด้อ น่ากลัวมาก
ใช่ไหมจะไปครับ
มีคนถ่ายเรา
ทำไมมันไม่เห็นเข้าไปนอนกับก่อน เฮ้ยไปนอนกับป๋าหน่อยดิ
ก็คุมก็
งูรัดจะได้ เราตัดผมไปดีดูแต่งูตัวนั้นน่ากลัวเกินในคลิปอะไม่ใหญ่จัดดาวใหญ่
อะไรอ่ะ
เราจะแจ้งเราจะแจ้ง
ไปไหนเนี่ย
ไม่กูจะแจ้งนะ
เอาน้ำแข็ง
กูจะแจ้งอันนู้นอ่ะ
หมดแล้วเรา
เลิกไม่เลิกสักทีเลย
เขาบอกคนถ่ายคลิปพอแล้วยังว่าท่านโจอยู่ถ่ายคลิปกันไหนสะพายอะไรนะสะพายอะไรนะ
สะใภ้ขแม
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้า
ตามติดชีวิตสะใภ้ขแม
ขอดูหน้าหน่อยครับสะพายกันไป
สะใภ้ขแมครับ วันนี้กินสะเดาสะเดาสะเดานะครับสะเดาน้ำปลาหวาน
เยอะสนามเพลิง
นี่วันนี้มี สะเดาน้ำปลาหวาน
ขเมรขเมรขเมร
เอาแช่มันเล่นน้ำแล้ว เล่นน้ำแล้ว
เขายี่เขาว่าเขาอยู่ไอ้นี่เหรอวะ
โอเชียนเวิลด์
อยู่น้ำตกแบบว่าปลาตอด
สยามบางแสน
สยาม ฮะ ห้าบาทจ้าเผ็ดนะกินได้เหรอ
เอ้า อันนี้ อันนี้เน็ตไอดอลเน็ตไอดอล
คนดังนะคนดัง
คนดังนะเนี่ยเน็ตไอดอลสัมภาษณ์หน่อยครับ เอ้ยโอ้ยไม้เหยียบตีน ไม้เหยียบตีนไปพูดแล้ว พรุ่งนี้มีจะมีเมนูอะไรให้ เอฟ ซี ได้ดูบ้าง
รอติดตามค่ะ
เราติดตามช่อง
ครัวลุงจิต
โอ้ยแก้ว โอ้ช่องช่องนนทรีโอ้ช่องนนทรีเลย
แม่อย่าลืม
มีเมนูเด็ดๆพรุ่งนี้ เราติดตามว่าจะเป็นเมนูอะไร นะครับ กับน้องเบบี ในสไตล์ซุนหงอคง ผู้ใดมันเขอฝันน้ำในมันยอมผมแบบนี้วะ
มันเป็นสไตล์เกาหลี
พ่อมึงจับกล้องได้ไม่ดี
อืม
สัตว์รู้เจ้าเข้าเลย
ไม่ใช่คือซูมเอาแต่หน้ากับหน้าปากนะคือข้างล่าง
เฮ้ยโก ตาย เหล้าขาวเลย
อ้าว
โกโกโกเหล้าขาวเฮ้ยเฮ้ยเอานี้ก่อนเหล้าขาวเด็กไอดอลเหล้าขาว
แป เดี๋ยว
ขายได้แต่ห้ามมียี่ห้อ
จะไปราชบุรีวันไหนครับ คุณตากะแตน ตัดตัดอ้อย ตัดอ้อย
เออได้อยู่มึงอ่ะ
ไล่ก็ตัดเลย
ตัดอ้อย
เฮ้ยมันไม่เก๋
ไม่ได้เหรอ
โดนหน้าเก๋เลย
เอาไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอา เอฟ ซี เอฟ ซี ลาแล้วครับ เอฟ ซี กลับบ้านแล้วครับ
ไปแล้วจุ่มไปแล้ว
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ใจกับตากล้องมากเลย
เป็น เอฟ ซี มาเยี่ยมช่องครัวลุงจิตนะครับ นะครับ วันนี้ เอฟ ซี มากันเยอะแยะเลยครับ ให้กำลังใจ
เองป้าพิงกี้
นะครับ อืมเต็มอยู่ครับผมขี่ขี่ขี่เมาใช่ไหมขี่เมากันเนี่ย ขี่เมาใช่ไหม โอ้โห หากินสิ้น
มึงยังไม่นอน
โอ้หมื่นหมื่น โอ้ยหมากับอะไรพี่น้องเอ้ย ลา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  เอฟ ซี ด้วยลา เอฟ ซี ด้วย ลาด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายติดตามคลิปหน้านะครับเด้อ
รอ รอลืมรอลืม